สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าว ว่าศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตอกกลับพิธา ชี้จิตวิญญาณธรรมศาสตร์ไม่เคยสอนให้ก้าวร้าวหรือก้าวล่วง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายเกษมสันต์วีรกุล ได้โพสต์ข้อความ ในฐานะกรรมการศิษย์เก่าคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ เกษมสันต์บอกว่าผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเชิญพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลไปพูดในงานปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ และพิธาไปกล่าวอ้าง บอกว่าจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์เหมือนกับวิถีของก้าวไกลผมไม่เห็นด้วยนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งผมขอยืนยันว่าจิตวิญญาณความเป็นธรรมศาสตร์ที่ผมและศิษย์เก่าจำนวนมากมีเนี่ย ต่างจากวิถีก้าวไกลอย่างสิ้นเชิงนะครับ จิตวิญญาณความเป็นธรรมศาสตร์ไม่เคยสอนให้พวกเราก้าวร้าวก้าวล่วงและพยายามจะเปลี่ยนแปลงสถาบันหลักของชาติแต่อย่างใดไม่มีครับ พิธาเองเนี่ยยังมีอีกหลายประเด็นนะครับที่สังคมสงสัย และกำลังโดนตรวจสอบทั้งในด้านชีวิตส่วนตัวด้านธุรกิจและก็ด้านการเมือง ดังนั้นพิธาจึงไม่ควรจะเป็นตัวอย่างของศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ดีจนกว่าจะได้พิสูจน์ตัวเองให้ได้ซะก่อน ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์น่าจะตระหนักให้มากกว่านี้นะครับถึงความละเอียดอ่อนของสถานการณ์ทางการเมืองและความมั่นคงของชาติรวมไปถึงความอ่อนไหวของอารมณ์และความรู้สึกของนักศึกษาและประชาชนในปัจจุบันด้วยนะครับ